What you gonna do? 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 This is just for us now. This is just for us now.
Find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สมุยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำเพื่อนร่วมทริปก่อนนะคะ นี่ก็คือเจนนี่ค่ะ ค่ะตองอูโม forty-nine ค่ะพี่แป้งโม forty-nine ค่ะคุณตั๊กโม forty-nine คือกูถูกบีบมาให้ย้ำว่ามู forty-nine ค่ะ
และนี่ก็คือ
ทิป forty-nine ค่ะ แล้วก็เบลมู forty-nine ค่ะ แล้วก็กระเป๋ามู forty-nine ค่ะ
มาลุ้นกันนะฮะว่าจะใส่กระเป๋าพอหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามาเจ็ดคนครับ
Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no.
แล้วเราก็ใส่ได้นะครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ
จะปิดได้หรือเปล่า
ได้
เออ
ขึ้นรถแล้วนะจ๊ะ ทั้งหมดครบทุกองค์ประกอบกี
เฮ้ยครบทุกกี
ครบทุกกี
เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บกระเป๋าที่ villa ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวออกมาหาซื้ออะไรกินกรุบกริบ
อาจจะเป็นเสาไฟฟ้าก็ได้เสาไฟฟ้า
ไปจ้า
So I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. It feels right.
นี่ก็เป็นห้องที่สามกับห้องตองนะคะโอ้ยวิวดีมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็น master bedroom
ว้าว
ห้ามเงียบนะคะห้องนี้
ว้าว อันนี้ก็เห็นวิวเหมือนกับห้องข้างบนเลย ห้องน้ำใหญ่มาก ดูสิดูสิอันนี้ก็มี rain shower ด้วยนะคะ แล้วก็อ่างสองอัน นี่ห้องเธอ
เจนนี่ เจนนี่ ได้ได้ได้
ห้องเพชร
อันนี้ห้องหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เฮ้ย สุดปังมาก
แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งเหลืออีกห้องหนึ่ง
ก็คือมีเด็กกะเหรี่ยงมานะคะ
อันนี้เจ้าของห้องเก่า เคยรับบทเป็นพระมาก่อน ตอนนี้ผมยาวแล้ว
เธอเห็นฉันด้วยเหรอ
ทำไม่เล่นมานะ อ่า
คุ้มมากคือตอนเนี้ยเป็นช่วงโควิดใช่ป่ะ แล้วประเทศไทยนักท่องเที่ยวยังไม่เข้ามาได้ไม่ไม่หมดมั้ง เขาจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ คือลดราคาแรงมากปกติคือละหลายหมื่น กลายเป็นว่า week นึงเหลือแค่แบบสองหมื่นเองมั้ง
นี่ก็อยู่ที่แมคโครนะครับ ก็มาเตรียมของสำหรับทำคืนนี้ เดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งกันก่อน
ไป ดูอะไรอยู่อะครับ
กิโลกรัมละร้อยยี่สิบเก้าบาท ซื้อเลมอน
มีเคล็ดลับการเลือกผักไหมครับ
ไม่มีค่ะ เลือกเลือกเลือกไปเลยค่ะ
ก็คือจับจับไปเลย
เออชอบถุงไหนก็เอาอันนั้น
เออเลิศ
ล้อมันเป็นอะไรวะ
ของครบยังครับ
ยังไม่ครบ แต่ล้นตะกร้าแล้วเนี่ย
แต่คือสองตะกร้าแล้วนะ
ไม่ใช่สองตะกร้า หนึ่งตะกร้าหนึ่งรถเข็น
ก็คือ ทุกคนหิว
มากมาก
วันนี้พาย
ไปซื้อข้าวมาสามชั่วโมงขอกินหน่อย
เออถึงใช่ไหม ไปกันนานมากอ่ะ
นี่นะคะ
ผู้สาวเข้าครัวจ้า
ใช่จ้า
ทำอะไรเหรอคะ
ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ สูตรเจ๊ใหม่จากวงเวียนใหญ่ ไม่ขายขนมจีนนะคะ ไปซื้อกันได้ ฝากร้านอ่ะ ฝากร้านฝากร้านไว้ด้วยนะคะ
นี่ก็ แกะกุ้ง
แกะกุ้งจ้ะทำหน้าที่
กูล้างมือเลย
แล้วนี่ทำหน้าที่อะไรครับ
กิน
เริ่ม
โอ้โห
คืออะไรคะ
ก็คนผอมอะค่ะ คนผอมก็กินแบบนี้แหละ
อ๋อโอเค คนผอมแต่ไก่อยู่ข้างหน้าเลยนะ
จองจอง
จอง
จอ
ใกล้ของทอด รู้ ใกล้อะไรพิซซ่าไก่ทอด
รู้ทัน
หอมแต่ข้อเท้า
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ
โอ้ยน่าเหี้ย
แบบเรียวๆอรุณ
ทำไม
อันนี้สวัสดีค่ะชื่อไมค์เนาะ
สวัสดิ์จ้า เอ้ย
ข้าวเช้าโดยคุณสตีรัตน์นะคะ และคุณเจนนี่ค่ะ ว้าว
What you gonna do? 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 This is just for us now.
สาม
เจนนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่คอ
โคแทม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 แท
ทำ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 
ม นะคะน่ะก็เนี้ยจริงๆเป็นร้านที่ฮอตฮิตมากเลยนะคะ ที่สมุยคือถ้าเกิดใครมาก็คือเราตั้ง status ถามว่าควรมาร้านไหนทุกคนก็จะมีคอมเมนต์บอกว่าร้านนี้ ก็เลยว่าโอเคเอามาหน่อยมาบ่อยแล้วก็ยังมาอีกนะคะ
เออ
คือร้านน่ารักมากคือเราว่าตอนกลางวันอ่ะก็น่ารักมีความเป็นสไตล์คาเฟ่ส่วนตอนกลางคืนอ่ะก็คือเขาแบบมีการแสดงมีอะไรอย่างงี้ด้วยไปเดี๋ยวพาไปดูกัน
เชิญค่ะ ข้างในบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือ tropical กลุ่ม
Until you break my thought.
Till you break my thought. I'm throwing wishes in the well in hopes that that
อร่อยอ่ะ เฮ้ย
อาหารหลักวันนี้ของกูก็คือพิซซ่า
โดนแกล้งเหรอ
เผื่อจะขอบให้กิน
we never let go. We can figure this out. Put your feet down.
ก็คือกว่าจะได้กินอะ ละลายหมดละ <laughs> ละลายหมดละไหนขอดูนะ อ๋อยังสวยอยู
ก็คือ
่
น้ำออกมาแล้วอ่ะ
น้ำก็คือน้ำ
ซื้อไว้
น้ำ
ซื้อไว้ถ่ายรูปไม่ได้ซื้อไว้กิน
อาใจ
อ่า
ใช่ค่ะ เป็น prop
มันพอแบบสุดปัง
ดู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 เดี๋ยวขึ้นนี้สวยให้ดู สวยมา
ขึ้นปุ๊บ
ก
เอ้ยสวย
It feels right.
Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เราพามากินที่ร้านโจ๊กบางกอกนะคะ ซึ่งอยู่แถวแถวหาดหน้าทอนคือแถวเนี้ยมีของกินเยอะแยะมากเลย แล้วก็เดี๋ยวกินโจ๊กเสร็จอ่ะ เขาก็มีติ่มซำด้วยหิวอ่ะ
<laughs>
ไปดูกัน
มาเพราะของกินล้วนๆอารมณ์ดีเลยฮะ
คือเขาไม่ได้มีแค่โจ๊กแหละสรุปแล้วอ่ะคือไม่ได้มีแค่ติ่มซำด้วย มีทั้งเย็นตาโฟ ก็เกาเหลาเลือดหมูปาท่องโก๋ไข่กระทะชุดอาหารเช้าก๋วยเตี๋ยวก็มี ข้าวก็มี
อาหารเช้าคนไทยทั้งหมดอยู่ที่นี่
อาหารเช้าที่เราชอบอ่ะ
ใช่
อยู่ที่นี่ เอาเอาทุกอย่างอย่างละหนึ่งค่ะ
ทั้งเมนูเลยหรือเปล่าคะ
โจ๊กหมูใส่ไข่นอกข้างใน
ใส่ไข่ใส่ข้างในได้ไหมคะ
ไม่ใส่
ใส่ข้างในแต่หมูสับนะ
เอาไข่เยี่ยวม้าด้วยค่ะ
ใส่ไข่หนึ่งไข่เยี่ยวม้าหนึ่ง
ใช่ค่ะไหนด้วย
เสร็จแล้วคน
มาตัว เพิ่มไข่เยี่ยวม้า ตรงนี้ก็เป็นติ่มซำนะครับ ก็เขาจะให้หยิบตรงนี้ไปแล้วก็เอาใส่เข่งแล้วก็เอาไปยื่นให้เขาทีเนี้ยเราก็จะได้ติ่มซำที่เราเลือกมาเลย แต่ตอนนี้เลือกไม่ถูกเพราะว่าเยอะมาก
มาอีกแล้วนะคะ จากร้านโจ๊กติ่มซำก็คืออยู่ข้างๆเลย คืออันเนี้ยคือคอมเมนต์แล้วเพื่อนมาบอกว่ามีแต่คนมาบอกว่ากาแฟที่เนี่ยดีมากๆเลยอยากให้มาลองก็เลยมาจากชื่อร้าน socafé นะคะ คือจริงๆอ่ะอันเนี้ยเป็นร้านกาแฟแล้วเขาก็เปิดใหม่ข้างๆเป็นชานมไข่มุกเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ ก็วันนี้เราขอลองกาแฟดีกว่า แต่คนข้างในเยอะมาก ก็ไปกิน ช่วงบาริสต้าหล่อบอกต่อด้วย
อุ้ย
ที่นี่กาแฟดีมากๆนะคะ เพื่อนแนะนำมาเยอะมากเราเลยต้องมาลอง ทำเลย
อุ้ย
Boy Good boy เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Tango Lux นะคะ คือจริงๆเขาที่เนี่ยเขาเป็นโรงแรมแล้วก็มีที่พักคือมีพูล villa สวยมากๆ แต่ว่าวันนี้คือเราอ่ะไม่ได้จองโรงแรมมา แต่ว่าก็มาทานข้าวแทนเพราะว่าบรรยากาศ sunset คือสวยมาก แต่ว่าคือฝนตกไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะ คือไปที่ไหนฝนตกตลอดงง ที่เนี่ยเขามีบาร์มีร้านอาหารน่ารักมากๆเลยเข้าไปดูกันค่ะ อ๋อลืมบอกชื่อร้านเขาชื่อ sealavie อันนี้ก็คือตามที่พี่แบ็คลิส secret มาด้วยนะคะ
เอ้ย เอฟ ซี
ว้าว เฮ้ยชิลมากอ่ะ นี่แล้วเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกตรงนี้ประมาณหกโมงนะคะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงเดี๋ยวเรานั่งกินเมามอยกรุบกริบถ่ายรูปก่อน อาหารมาแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลย ถูกใจคุณเบลเขาแหละ
ก็คือถูกใจจริงไม่รอแล้วนะ
ถ่ายพอยัง
There was a time when you had me falling to the ground, like a king without a crown.
อร่อย
Whoa. Why you make it hard? Don't let me down.
เบลทำไมพามาร้านนี้อ่ะ
มันเป็นร้านคนญี่ปุ่นนะอยากลองมากินดู
ที่เห็นว่าเขาเขียนว่า Coffee Roastery
เออใช่ใช่เขามีเครื่องคั่วข้างในด้วย เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่า ไป
โลโก้ร้านน่ารักอ่ะ เป็นเหมือนเมล็ดกาแฟ
มันเป็นโลโก้ของตระกูลเขา
อุ้ยคือเขาเป็นคนญี่ปุ่นเหรอ
แต่ว่าตอนแรกอาจจะเป็นดอกไม้ แต่ว่าเนี่ยเขาเอาเม็ดกาแฟมาแทน
อ๋อ
เป็นตระกูลฮาชิยะ โคตรเท่เลยทำไมคนไทยไม่มีตระกูลอย่างนี้วะ
ไปค่ะ
Oh, you make me wanna talk back, talk back to you.
Say it, say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill.
ตอนนี้อยู่ที่ร้านไหนจ๊ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเด็กเกาะจ้า คือในทวิตเตอร์ไปหามาแล้วเขาแนะนำว่าให้มากิน เขาบอกว่ามันมีเส้นเล็กเพิ่มเนื้อแล้วก็ไข่ลวกอ่ะ คือดูในรูป damage รุนแรงมาก ก็เลยขอกินสักคำหนึ่งนะ
Then I feel, feel, feel you like a
กระโดดมาไหนจ๊ะ
มา hopping กาแฟอีกร้านหนึ่งชื่อร้าน hereslowbarcoffee นะคะ ร้านนี้ก็ดังเหมือนกัน ก็เลยอยากพามาคือแบบเมื่อกี้กิน Roastery แล้วก็วันนี้ก็มา Slow Bar ต่อจ้า
Maybe I'll leave. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill.
สำหรับทริปนี้ที่เราพามา moofaround